สวัสดีครับผม GiB Nonkuk นะครับวันนี้เราจะมาทำคลิป วิดีโอจับแมงแคงกันนะครับ เอาไปทำอะไรเอาไปทำอะไรครับแมงแคง
น้ำพริกครับ
ทำน้ำพริกนะครับพริกเหนือใช่ไหมครับ
อืมอีสาน
พริกอีสานครับแมงแคงครับ แมงแคงเป็นตัวแบบไหนนะครับหลายคนยังไม่รู้จักนะครับ นี่นะครับแมงแคงเดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆนะครับ
อย่าให้มันฉี่เข้าตานะตา
นี่ครับ
จะเสียเลยนะ
เขาบอกว่าอย่าให้มันฉี่เข้าตานะครับ ตาจะเสียครับ แต่ยายไม่เป็นไรครับ
อืม
ไปทำป่น ทำน้ำพริกแถวอีสานนะครับกินกินจะเหมือน
ไม่ยาก
กินจะเหมือน ซูกัสนะครับถ้าเป็นลูกอมครับคล้ายๆซูกัสครับ สมัยเด็กเคยกินนะครับซูกัสจะมีกลิ่นแบบนี้นะครับคล้ายๆแมงแคงเนี่ยนะครับ มามันอยู่เป็นคู่ครับมัน ผสมพันธุ์กันอยู่นะครับ มันเอาตูด ตัวผู้กับตัวเมียเอาตูดแตะกันอยู่นะครับ แต่กลิ่นก็ค่อนข้างแรงนะครับ อันนี้อยู่บนต้นลิ้นจี่นะครับ นี่ครับมันบินนะครับ อันนี้คือมือทำป่นของเรานะครับประจำหอเราครับ เมื่อวานเพิ่งจะทำน้ำพริกหนุ่มไปนะครับเดี๋ยววันนี้จะทำ ป่นอีสานให้ชิมกันนะครับ อยู่ที่นี่ของกิน มีเยอะครับมีทั้งมะม่วงมีทั้ง ลิ้นจี่
บินบิน
สับปะรดน้อยหนาลำไยมีหมดแล้วครับมะขงมะขามหวานมีหมดครับ กำลังจับอยู่นะครับมันบิน
ตก
มันบินลงพื้นนะครับ อันนี้ผมอยู่เขตหยวนหลินนะครับ โรงงานไผ่เม่านี่ครับบินลงมาแล้วหนึ่งตัว นี่ครับอยู่ที่พื้นหนึ่งตัวนะครับ จับเลยครับจับเลยจับเลยเอาเอาไปแล้ว แต่คนถ่ายบอกนะครับ <laughs> ไม่กินครับ <laughs> โอ้ยบินเพียบเลย นู่นนู่นติดกำแพงแล้ว
ดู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 
อยู่ซ้ายมือ สิบสองนาฬิกา โอ้โหนี่ครับจับกันแบบนี้เลย เนี่ยพี่ข้างบนอ่ะ ตัวนึงอ่ะตัวเบอเริ่มเลยน่ะ บนนู้นอ่ะ
ถ่ายจบยังอ่ะ
โอ้ยมันไม่จบหรอกไปเรื่อยๆห้านาที
ไปเรื่อยได้ไง
เอฟ ซี ผมเยอะ เขารอดูอยู่
โอ้ตก
นี่ครับตกมานี่ครับบินแล้วอยู่นี่ครับ
ดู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 มันตกไหน
ตกนี่ตกนี่หนึ่งตัวนี่ครับชี้เป้าอยู่ครับตอนนี้ผมกำลังชี้เป้าอยู่ รอคนมาจับมันเดินมาหามือผมแล้ว อยู่นี่แล้วชี้เป้าอยู่นี่โอเคจับมาแล้วอยู่ดูดิสองตัว
อยู่ไหน
นั่นแหละไปทางนั้นแหละ นี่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  ชี้เป้าครับอันนี้ชี้เป้า นั่นมือเก็บ ก็จะสนุกสนานแบบนี้แหละครับทำงานเมืองนอก เลิกงานแล้วเราก็มาหาอะไรกินกันนะครับ จริงๆว่าตอนแรกจะไปเก็บมะม่วงนะครับ พอดีเจอแมงแคงก่อนก็เลยแวะเอาแมงแคงก่อนครับ แล้วก็จะไปเก็บมะม่วงต่อครับ มะม่วงมีทั้งเป็นลูกสีม่วงเลยก็มีนะครับเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูนะครับ แต่ว่ามันไม่อร่อยครับมันจืด เอาไว้กินสุกนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ต้นต่อไปดีกว่าต้นนี้มันเริ่มจะหมดแล้ว
เนี่ย
โอ้โหฝั่งนี้เพียบเลยนะครับ
น่ะ
อุ้ย นี่ครับเป็นดงมันเลยนะครับมันจะเกาะอยู่บน ยอดต้นลิ้นจี่นะครับอันนี้อยู่ตัวนี้มีสี่ตัวนะครับ นี่ฮะสี่ตัวครับ
นี่ ตกง่ายเลยนี่ ดูบินเลยนี่
โอ้ฝั่งนี้มีเป็นสิบเลยครับไม่ต้องไปต้นใหญ่แล้วล่ะเอาแค่ต้นนี้ก็พอแล้วเนี่ย
เนี่ย
นี่อย่างนี้อีกสองตัว ส่วนมากมันจะอยู่เป็นคู่นะครับมันผสมพันธุ์กันอยู่ เนี่ยอันนี้ก็เป็นคู่นะครับตัวนี้ นี่สองตัวชี้เป้าครับ นี่พี่บอยสองตัวนี่ นี่ดูนิ้วดูนิ้วนี่ คนชี้เป้าครับ ด้านล่างก็จะเป็น เศรษฐกิจพอเพียงนะครับที่สวนผสมนะครับ ของ เท่าแก่ข้างๆนะครับ เลี้ยงไก่เลี้ยงแพะ เลี้ยงเป็ดปลูก ผลไม้นะครับ ส่วนนี้จะเป็น ที่เก็บของโรงงานนะครับ โอ้ล่วงเพียบเลยครับ นี่นี่ชี้เป้าแล้ว นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง นู่นอีกสองตัวเดินกระดึบกระดึบอยู่นู่น โอ้โหนี่บนแขนอีกตัวหนึ่ง
นี่ติดแน่น
ไม่ต้องบอกครับกลิ่นตอนนี้เหมือนสุกัสเลยครับ
ดูมันฉี่ใส่
โอ้โหมันฉี่ใส่ถุงมือนะครับถ้าไม่ใส่ถุงมือนะครับ
อันตราย
มันจะเปียกครับอันตรายครับ ระวังอย่าให้ฉี่เอ้ยฉี่เข้าตานะครับ
นิดดูนิดดูเด้อ
นี่ครับ ฉี่เป้าให้แล้วสามตัว นี่หนึ่งสอง สอง สามสี่ พอละมั่ง สงสารมัน
นะ
<laughs> ปล่อยให้มัน พิจารณากันไปก่อน เพื่อจะได้มีลูกมีหลานต่อรุ่นต่อไปข้างหน้ามีอีกเพียบเลย นู่นน่ะโอ้โห ล่วงแล้วโอ้โห อันนี้คือการเก็บแมงแคงนะครับบางคนที่เพิ่งจะเปิดเข้ามาดูนะครับ แมงแคงไต้หวันนะครับตอนนี้อยู่ที่ไต้หวัน อยู่โรงงานไถเม่านะครับนี่ทีมงานไถเม่าของเรานะครับวันนี้ วันนี้หยุดนะครับ เก็บแมงแคง ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ โอ้โหช่องเต็มเพียบเลย นี่ครับแมงแคง ตัวเป็นอย่างนี้ครับ แต่ละพื้นที่อาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะครับ เนี่ยผมกำลังชี้เป้าอยู่ ปั๊บมีคนเก็บแล้ว กลิ่นเหม็นมากครับ แต่สำหรับคนที่ชอบกินก็จะบอกว่าหอมนะครับ นี่หนึ่งตัว อุ้ยโอ้โห แสบครับ ฉี่โดนนิ้วโอ้โหแสบเลย อ๋อเป็นงี้นี่เอง นี่ครับฉี่โดนนิ้วนิดนึงครับ อันตรายนะครับ ถึงกับแสบเลยครับเมื่อกี้ ว่าแล้วทำไมเขาบอกไม่ให้ฉี่มันเข้าตา มันแสบนี่เอง ถึงกับตาบอดได้เลยนะครับ ก็ใครดูอยู่ น้องๆหนูๆ ก็ อย่าทำตามนะครับต้องระวังนะครับแต่ผู้ใหญ่ก็ไม่เป็นไรครับ เด็กน้อยก็ระวังหน่อยนะครับอย่าไปเล่นกับมันนะครับ อันตรายนะครับ มันฉี่มันฉี่ใส่ได้ครับ เมื่อกี้ฉี่ใส่มือแสบมากเลยครับ โอ้โหบินไปหมดเลย เดี๋ยวฝากไว้ก่อนเท่านี้นะครับคลิปเก็บแมงแคงนะครับ เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆดีๆจะ ทำให้ดูต่อไปนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับไปแล้วครับ นี่นะครับอันนี้คือพ่อครัวของเรานะครับเมื่อกี้คนจับ จับมาแล้วพ่อครัวเราก็จะเอา แมงแคงของเรามาแช่น้ำนะครับแล้วก็มาเด็ดปีกออกนะครับ แช่น้ำทำไมครับ
ไม่ให้มันฉุนครับ
ให้มันเยี่ยวออกนะไม่ให้มันฉุน
ให้มันเยี่ยวออกนิดนึง ไม่ต้องฉุนมาก
อ๋อ
เดี๋ยวมันกินไม่ได้
นี่ครับขั้นตอน
มันเหม็นแหง
ขั้นตอนการทำครับ มาแช่น้ำแล้วก็เด็ดปีกออกนะครับ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
ฉุนมากก็ไม่อร่อย
แล้วก็เอามะม่วงไปเก็บมะม่วงมาด้วยนะครับเมื่อกี้
เอาม่วงมาตำใส่ครับ
แล้วก็ตำใส่มะม่วงนะครับ
แล้วก็มีนี่เลยครับมี
แล้วก็มีนี่ครับห้าแปดนะครับ
แก้ฉุนนะครับ
เนี่ย
แก้ฉุน
ห้าแปดแก้ฉุนนะครับอันนี้กองเชียร์นะครับ
แก้ฉุน
เดี๋ยว การทำต่อไปเดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูอีกนะครับ นี่ครับหลังจากที่เราเด็ดปีกเสร็จแล้วเราก็เอาไปคั่วนะครับ วัตถุดิบของเราก็จะมีมะม่วงเปรี้ยวนะครับแล้วก็พริกกระเทียมนะครับคั่วนะครับ
ว่าพวกแมงแคงนี่ มันไม่ได้นะ
เดี๋ยวสักพักพ่อครัวจะมา
ของบริโภคของเรา
ผสมตำให้ดูนะครับ
ปลาหูกินไหมนี่ กินหึงเลยเซิร์ฟ
เรียกว่าได้เนาะ
เอาปลาอีกกินก้อนนี่ดิ